ไปเลย โอ้ย
<laughs>
เออ
เออผมเหมือนจะเป็นหวัดเลยอะ โดดดีดงสวัสดีครับผมสวัสดีคนเข้ามาดูใหม่ทุกคน
อีคี ไม่ได้ยิง
ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลาย เกมเมื่อกี้ผมคิดว่าแบบอะไรก็เป็นใจนะเพราะมันให้ฟาร์มาสผมแล้วอะเวล3เลยอะ โอ้เกือบละ คือถ้าได้คลิปก็คือลง stream เลยนะชิลละ
สคอร์ดเข้าไป
มาพี่ ไม่ฟาร์มละผมไม่ฟาร์มละผมไปละ
คอร์ด คอร์ดประเทศจะไม่มีใคร
เกือบไปละ
มาคอร์ดต่างประเทศ
ไปพี่ let's go
ยาหลอด
ขอบคุณติดตามผู้ติดตามใหม่นะครับคุณเซนโฟคิง พี่ต้องผมสั่น
สองตัวอุ้ยโอ้โหโดนหัว
อันนี้มันเวอร์อันนี้มันเวอร์
Double kill.
หมดยังพี่
หมดหมด ไม่เห็นใครละ
ว่าเจ้าฟาร์มาสยิงอ่ะไม่ได้ฟาร์มาสเลย
มียาด้วยไม่มียาด้วย
<laughs> ของหายหมดเลย <laughs> ผมน่าจะฟาร์มของก่อนแล้วค่อยไปเดินชุบพี่โดนนะ เฮ้ยมีคนเพื่อนมีคน
ได้
พบศัตรูแล้ว
โอ้เจ็บมากเจ็บมาก
มา
โดนไปประมาณ100กว่า คิดว่านะเพราะมันมีเม็ดหนึ่งเข้า40อ่ะ
Thanks.
ปัญญาแล้วส่งมาไว้นี่ส่งมาวะ
วอมา
มันให้หัวผมเลย ผมไม่เปิดเอ้ย อุ้ยว่าจะเอาฟาร์มาสยิง
Triple kill.
มีอีกตรงไหนวะ เสาไฟฟ้าเหรอ
airdrop ปะ airdrop ปะ
เลย
พบศัตรูแล้ว
airdrop แหละ
ไม่หรอ
airdrop พี่มันดีด ไปตู้ชุบปะอ๋อมันดีดหนี ผมเปิดตู้นะ หายาหาเกาะก่อน ยาหมกแล้ว ยาอ้วหมกเลี้ยว
ระดับเหยียบรถมา ระดับเหยียบก็มา
โอ้ฟาร์มาเวล1เองเหรอให้เวล2ชื่นใจหน่อยสิ ขอยืนเลยละกัน
โอ้โห
<coughs> ขอบคุณพี่ตามใหม่นะครับคุณแชมป์
ติด
สวัสดีครับ เป็นไรพี่
ติดต้นไม้
วิ่ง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 
Skill on cooldown.
ต้องเอาลอร่ามาใส่เคได้คมขึ้น
จริงจะเล่น AK ก็ต้องมีลอล่า ยิ่งตายเหี่ยวด้วยนะ โบบาโบบาจัดเนี่ย
อีเคขนาดจับสามไม่ยังลูกยังบิน
100 นัดเอ็กอะตรงเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
Heading to supply point.
กอดสีด้วย
ของอยู่นี่
เอ้าไม่ตายอีก โดนเปิดก่อน
ทุบได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่ใกล้พี่เลยอยู่ใกล้พี่
พบศัตรูแล้ว
ต้นไปต้นส่งฮอนคูไป อ้าวต้นฟาร์มของเฉย
ตรง
กี่ตัว
สลิงนะสลิงบ้านเขียว
จักโต
ตัวเดียว
ต้นออกขวาดิไม่ต้องมาซ้ายพี่มาซ้ายแล้วเดี๋ยวมันรู้ อันนั้นคือไอ้วอลมันใช่ไหม ดาวหนึ่ง
อืม
อุ้ยมันเล่นต้นไม้ว่ะ จะมาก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  โอ้ยฟามา2 คิวแล้วเฮ้ยมาดิชื่นใจ อีกไม่กี่ตัวเราจะไปประเทศ เราจะไประดับประเทศ มีตะโขบป่ะสวย
เอ้า
หน้าแบบจังหวะที่ขึ้นระดับประเทศจะมีอะไรบอกแบบ ชวิง อะไรเงี้ยคุณเล่นฟามาถึงระดับประเทศแล้วอะไรเงี้ยเหมือนตอนขึ้นแรงอะ30 คนเกมนี้
Head there.
พอได้อยู่ ตึงอยู่ สวยครับ
พบศัตรูแล้ว
ฟาร์มาออกโรงไม่อยากช้าเลยอ่ะกลัวได้เล่นปืนชาร์จ
ไหนเลย
วิ่งเข้าบ้านแอลไปแล้ว วิ่งออกเถอะสวย โคตรเจ็บต้นชน
เป็น
เออหมีหอม
มีคีย์แล้ว
หมีหอมหมีหอม เขาหนีทำไมวะเขากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อเขามีแค่ทอมสันปะเอ้ยไม่ใช่อุ้ยฟูอยู่นะ
ใช่ กู
เอาไอ้วอลไปเลยมีเยอะละ
เปิดพาราดีกว่า
ไปไปไปเอาหมดตอนนี้ ขอบคุณคุณดาวกุหลาบหนึ่งดวงครับคุณบาริสตา
คนรวมแล้ว
<laughs> ตอนนี้ทำคลิปอยู่นะครับ
มีคนเยอะ
แล้วคนมันเยอะจังเลย
เยอะไหม มี
Hitless mission accepted.
เคลียร์แล้วใช่ไหมตรงต้นอ่ะ
นะ
มีตัวไกล
โอ้โอ้
มีอีกพี่
นะพี่ระวังนะ
อยู่ที่ก็มาดิมีหลายทาง
Thanks.
มีบนเขาอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนอะไรอ่ะ
ใครดาวต้นโดบาซูก้า โอ้ยมาละ
Thanks.
ทีมโอ้โห3 คนเลยเหรอโคตรเยอะ
Interactive's here.
M79 ลงมาอะไรจังหวะนี้สวยต้นสวย สวยครับผมกำลังดิ่งไปหาอย่างรวดเร็วทุกคน มาโคบด่วน
มันก็ถูกยาก
เหลือกี่ตัวเนี่ย
เยอะ
เหลือกี่ตัวไม่เอาเข้ามาเยอะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้
อยู่ในบ้านเขียวใช่ไหม
อืมรอบบ้าน
โอ้ยเฮ้ยบนเขา ตัวเสือกว่ะ ชุบได้ไหม ใจเย็นต้นมีคนโดดมา เจ็บมาแล้ว อุ้ยพี่โน้ตความหวัง
ไม่ระเบิดมัน
หมู่บ้าน เกมนี้ผมจะเอาฟาร์มาระดับประเทศ
เราได้เลย
แต่คงไม่ได้ไปแล้วอ่ะ หมายถึงไม่ลงบีมาแล้วนะไม่ไปแล้วนะ
ผมช่วย
เฮ้ยไปดีกว่า ของมันอยู่นั่นหมดอ่ะไม่ไปตรงนั้นก็ไม่รู้จะฟาร์มไหนแล้วอ่ะ
เออ
ตัวกลัวตัวหลอยอ่ะ
ช่วย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งตัวมาร์กดาว สองมาดิ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้
ตู้ใช่ไหมพี่
พบศัตรูแล้ว
ต้นตู้
ใช่ใช่ใช่เอาน้ำโอ้โห อืม
ออกไปแล้ว
มันโดดออกไปแล้วปะ ชุบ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 
ไม่ไหนแล้ว เราช่วย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่นะวงจะมาหรือยังยังไม่มาโอเครอ
มันอยู่ข้างนอกเหรอพี่ นี่มุมนี้มุมนี้ มาเลย
แป๊บหนึ่ง
ก็เอามันเอามันเอามัน
ไม่เจ็บแล้ว
ตรงไหนอะห้องไหนในห้องใช่ไหม
พบศัตรูแล้ว
ข้างนอกโดน โดนยิงออกข้างนอก
พบศัตรูแล้ว
มีแค่ปืนพกมีแค่ปืนพก
พี่ไปฟาร์มก่อนพี่ไปฟาร์มก่อน
ที่ไหน ไม่ใช่หมด
มาเลย มันก็ตึงเกินต้าน
บ้านแอล
ยิงใครไม่ตายขนาด2-5 ไอ้ตีบ้านเดียวตายนะ
โอ้ติดแฟลชฟีตัวเอง โหมดตี้
เฮียกระเตก
โอ้โหนี่มันโนหนึ่งบีมาได้ไงครับเอ้ยขวาเข้า มาให้
ยาไม่มี
อุ้ยเจ็บแล้วเอ้าทีมมันหมดเลยนี่หว่านึกว่าทีมตัวเอง
ไม่มีไอวอลด้วย
เอื้อ
ไม่มีไอวอลว่ะโอ้โห
ไม่ใช่
<laughs> ตีมันหมดเลยมั้งนี่อ๋อไม่ใช่
อ่า
โอ้ย
ไม่มียาเล่น
มันอยู่เนินต่ำมันเสียเปรียบอะ จังหวะเราวิ่งขึ้นไปเหมือนมันต้องกระโดดกระจึงกระจึง
และ EK DK ไม่ได้ยิง
ประมาณบวก84อ่ะโอ้โหได้ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ได้หรือได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูแป๊บแต่เกมวันนี้โคตรตึง ตึงเกินต้าน แทแดมแทแดมแทมแทมแทม ฟาร์มาสระดับ ประเทศนี่อันดับ18ระดับประเทศ ตึงเกินต้านนี่ดูชื่อด้วย เม็ดส้มฟาร์มาสครับเม็ดส้มฟาร์มาส <laughs> สักที อันดับ18พรุ่งนี้นะวางเป้าไว้อันดับ6นะ มันน่าจะต้องโอ้โหท็อป5มัน 5,000 เลยวะแต่ว่าน่าจะได้แค่อันดับ6นะพรุ่งนี้
Menangis setiap hari. Kwek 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 kwek.